อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับไพศาลพันธุ์ปลา วันนี้เรามาทำความรู้จักกับปลาบึกกันนะครับ ปลาบึกแห่งลุ่มแม่น้ำโขงครับ ปลาบึกชื่อสามัญแม่โขง Giant Catfish ชื่อวิทยาศาสตร์แพงกาเซียโนดอนไกแกส อยู่ในสกุลแพงกาเซียโนดอน ปลาบึกเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ไม่มีเกล็ด อาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง ตั้งแต่ประเทศจีน ลาว พม่า ไทย เรื่อยมาตลอดความยาวของแม่น้ำ รวมไปถึงแควสาขาต่างๆ เช่นแม่น้ำงึม แม่น้ำมูล แม่น้ำสงคราม แต่ไม่พบในตอนปลายของแม่น้ำโขงที่เป็นน้ำกร่อย ซึ่งเป็นจุดที่ไหลออกทะเลจีนใต้ ปลาบึกในอดีตพบได้ในลำน้ำโขงเท่านั้น แต่ปัจจุบันสามารถพบได้ในแหล่งน้ำธรรมชาติใหญ่ๆ เพราะว่ากรมประมงสามารถเพาะปลาบึกได้แล้วและนำมาปล่อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆ อาหารของปลาบึกในธรรมชาติคือพืชชนิดต่างๆ เช่นตะไคร่น้ำ แต่เมื่อนำมาเลี้ยงก็สามารถรับอาหารชนิดอื่นได้ สามารถโตได้ถึง สาม เมตร และหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัมในเวลา ห้า ปี ปลาที่หนักที่สุดเท่าที่เคยจับได้เป็นตัวเมีย ความยาว สองจุดเจ็ด เมตร และหนัก สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัมเรามาดูลักษณะของปลาบึกนะครับ ลักษณะของปลาบึก ลำตัวจะยาวและแบนด้านข้างนะครับ นี่ลำตัวจะยาวและแบนด้านข้าง ส่วนหัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ส่วนหัวนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผม ปากตัด ปากตัด ตาจะมีขนาดเล็กและอยู่ต่ำนะครับ ตาจะมีอยู่ขนาดเล็กและตาต่ำนะครับมีหนวดค่อนข้างจะสั้นนะครับ หนวดแทบจะหาไม่เจอครับ หนวดค่อนข้างจะสั้น อยู่ที่ขากรรไกรบนหนึ่งคู่ซ่อนอยู่ในร่องตรงเลยมุมปากนี่นะครับ ซ่อนอยู่ในร่องตรงเลยมุมปาก เล็กๆนี่ปลาบึกอาจจะมีฟัน พอโตขึ้นปลาบึกจะไม่มีฟัน ถ้าฟันจะหลุดออกหมด แล้วก็กินพืชเป็นอาหาร ขออนุญาตเอาปลาบึกลงน้ำดีกว่าครับ เพราะอยู่บนบกนานๆ เดี๋ยวเขาไม่ปลอดภัยครับ นี่ตาเขาจะต่ำ เล็กๆปลาบึกจะมีฟัน พอโตขึ้นปลาบึกจะไม่มีฟัน ปลาบึกก็จะกินพวกแพลงก์ตอนพืชกินพืชน้ำเล็กๆเป็นอาหารนะครับ ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ลำตัวจะมีสีเทาออกแดงทางด้านหลัง ลำตัวจะมีเทาออกแดงตามด้านหลังนะครับ และเทาแกมฟ้าด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นเทาแกมฟ้า นี่คือลักษณะปลาบึก ปลาบึกปัจจุบันแล้วก็นำมาเลี้ยงได้เป็นเชิงพาณิชย์เชิงธุรกิจ ถ้าอาหารดีๆ น้ำลึกประมาณสัก ห้าเมตร สิบเมตร ก็ปีหนึ่ง ห้าถึงสิบสอง กิโล ปลาบึกนะครับ และขอขอบคุณรูปภาพและข้อมูลบางส่วนจากกรมประมงครับ สนใจลูกพันธุ์ปลาบึกแท้ติดต่อไพศาลพันธุ์ปลา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เจ็ด สี่ สี่ หก ยินดีต้อนรับครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ